ผมกำลังทำที่เก็บเครื่องมือยึดบนบอร์ด ด้วยอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆ เริ่มจากลองวางเรียงดูซะก่อน แล้วก็นี่ครับพระเอกของเราคือไม้แขวนเสื้อ เอาหนาๆหน่อยนะมันจะได้ไม่อ่อน ตัดเป็นท่อนๆให้ยาวพอที่จะโอบเครื่องมือได้ หาตำแหน่งที่จะปักเพื่อจะเจาะรูแผ่นไม้ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วเราก็ทำการเจาะรู แล้วก็เอาเครื่องมือมาวางในตำแหน่งที่เราจัดไว้ เอาลวดไม้แขวนเสื้อ <laughs> อายเหมือนกันแน่มาปักลงไปในรูแล้วดัดให้เข้ารูปโอบเอาไว้กับเครื่องมือ ทำด้านหน้าและด้านหลังครับ เอาเครื่องมือออกแล้วก็เอาลวดไม้แขวนเสื้อ <laughs> ปักลงไปในรูครับ กระดากปากเหมือนกันไม้แขวนเสื้อกับเครื่องมือช่าง แล้วก็เอากาวร้อนมาหยอดลงไปในรูครับ แล้วก็เอาผงซักฟอกมาโรยไปรอบๆไม้แขวนเสื้อ มาหมดเลยครับทั้งผงซักฟอกทั้งไม้แขวนเสื้อ เสร็จแล้วเราก็เอากาวร้อนมาหยอดลงไป ผงซักฟอกมันก็จะแข็ง อย่างกับเราเทปูนไว้โคนเสาเลย วิธีการทำก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ใช้แค่ผงซักฟอกกับไม้แขวนเสื้อนะครับ ก็เชื่อว่าพ่อบ้านก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ มาลองแขวนเครื่องมือกันดูครับว่ามันจะรับน้ำหนักได้ไหม ทางด้านโน้นเป็นบล็อกไร้สายนะครับ หนักมากนะครับ ก็ปรากฏว่าแขวนได้อย่างมั่นคงแข็งแรงนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องหล่น ใช้ได้ดีครับ